คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้กลับมากับช่องโคตรบ๊อบ Channel อีกเช่นเคยแล้วก็เกมกิเลนตัวดีตัวเดิมนะตัวนี้พา1,000เหมือนเดิม คูณ1,000ซัด bet 50แล้วจัดไป50 auto เป็นไงล่ะครับผมมาลุยกันพร้อมๆกัน เลยนะจังหวะนี้ เปิดอกเปิดใจกันมาแล้วโอ้โหสวยๆเปิดมาสวยๆอย่างนี้ใหญ่ยาวๆไปเลยดีกว่าน้อง ไหลยาวๆเลยดีกว่าน้องโอ้โห ขาดนิดเดียวเท่านั้นเองนะแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองงั้นได้ไปกันต่อ นิ่งนอนใจไม่ได้นะ bet นี่คือมันเดือดจริงๆแป๊บเดียวแห้งได้เลยนะครับ เพราะงั้นต้องรีบเก็บเกี่ยวนะมีโอกาสต้องรีบจัดอย่างนี้โอ้โหอีกแล้วถุงเงินแถว2อีกแล้ว ไอสัตว์ตัวเดิมปัญหาเดิมที่เดิมเลย เย็ดเข้ ไม่ไหวนะเนี่ย ทรงแบบนี้ นะเนี่ย ไม่ไหว โอ้โห30หมุนนะเหลือแค่นี้เองนะดูดิว่าจะขึ้นถึงไหนเนี่ยมัน ไหวหรือเปล่าเนี่ย นี่มันค้างอยู่ปะเนี่ย ค้างอยู่ 1,500 1,500 1,400 ค้างอยู่อย่างนี้น่าจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ย เอาหน่อยดีว่าไอ้น้องโอ้โหไอ้สัตว์เลยทำเป็นเล่นไปมันจะหมดเอาล่ะ อยู่ดีก็ติ๋มเอ้ยดอกนี้สวย911 910 บาท11มาจากไหน มา scatter ตัวเดียวเท่านั้นเองมึงเข้ามา เรียบร้อยแค่นั้นแหละเพื่อนสวยเลย มันต้องอย่างนี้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 เว้ย ไปยาวๆต่อกัน ไปต่อกัน เรื่อยๆ มา8หมุนคูณ2 8หมุนคูณ2ฮะลุย ลุยเลย เอาหน่อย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  อย่าแผ่วอย่าแผ่วฟรีเกมอ่ะอย่าแผ่วเฮ้ย ได้เท่าไหร่อะเนี่ยเหี้ย มันยังไม่ได้ถึง1,000เลยนะ ที่เห็น1,000เลยอะ คือบุญเก่านะ <laughs> บุญเก่าก่อนเข้านะ โอ้ดอกนี้สวยเลยครับ เข้าฟรีเกมอีกแล้วดอกนี้โอ้โหกี่หมุนแล้วเนี่ยโอ้โห11หมุนนะ เอ้ย14หมุนเลยแต่ว่าไม่มีคูณนะได้อยู่เหมือนกันเอ้า ลุ้นไปพร้อมๆกันว่ายังไงจะไหวไหมมาดูพร้อมกันแล้วกันนะ ปวดหลัง <laughs> ขออนุญาตชิวๆนะวันนี้ เปิดเบียร์กินซะหน่อย นี่เป็นไงเสียงฟังชัด โคตรได้ feel ผมบอกเลยนะ สดชื่น สดชื่นมีกำลังมีพลัง เป็นไงล่ะของดีมีให้เห็นมีให้ใช้กันอยู่ กระป๋องส้มๆเหลืองๆนี่นะ สวยเลย ไปไปไป ยังไงฮะ สวยได้อยู่คุณเริ่มมาแล้ว ถึงจะคุณขึ้นทีละคูณหนึ่งก็ไม่เป็นไรฮะขอมันมาก็พอเพราะว่าหมุนมันเยอะอยู่ โอ้โห <laughs> ไม่ไหวแล้ว สภาพ เหลืออีกไม่ถึง30หมุนนะทุกคนนะ มา ดูซิมันจะขึ้นถึง 5,000 ให้ผมไหม ทำทุกอย่างแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย แต่มันไม่เข้านะวันนี้ ปกติต้องหมื่นแล้วใช่ไหมล่ะถ้าใครเป็น FC ผมเห็นก็ น่าจะรู้อยู่แล้วว่า หมื่นแน่นอน ถ้าเป็นตอนนี้คือหมื่นแน่นอนนะมานานขนาดนี้แล้วแต่วันนี้ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะ10หมุนสุดท้ายครับผม10หมุนสุดท้ายเท่านั้น ผมว่าไม่รอดแน่นอนไงก็ไม่ถึงสุดท้ายเผลอๆแม่งเหลือแค่ 3,000 เนี่ยไอ้เหี้ย จริง เอาหน่อยเว้ย เฮ้ยขึ้น 5,000 อยู่นะ ได้อยู่ตอนนึกว่าจะไม่ไหวไอ้เหี้ยมาอยู่ว่ะ 3หมุนสุดท้ายครับผม โอ้โหดอกนี้ 1,500 สวยๆไปเอายังไงเพื่อนเอาอีกไหม scatter มาตัวเดียวเอง โอ้โหอดแดกฮะแต่ดอกนี้มา 1,780 บาทได้อยู่ครับผม ยังไง โอเคทุกคนมาไงวันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะผมนะเจอกันนะสวัสดีครับ